เจ้าของร้านเคมีภัณฑ์แบบผสมมือประเภทคาร์แคร์ ที่นี่เนี่ยที่เคยบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงโควิด สิบเก้า เขาสต็อกเอทิลแอลกอฮอล์เยอะมากไปผสมเป็นเจลล้างมือเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์สำหรับที่จะ ฆ่าโควิด สิบเก้า อ่ะคราวนี้ก็เลยบอกว่า พอมันเหลืออยู่ล็อตหนึ่งก็พี่น้องเอ็ดกับอาร์ตก็ไปซื้อจากร้านนี้ขอซื้อเหมาล็อตเลยสามร้อยหกสิบลิตรสิบแปดแกลลอนไปเขาก็เลยไปสอบถามทางเจ้าของร้านขายเคมีภัณฑ์แห่งนี้แหละว่าเอ้ยมันมีเมทิลแอลกอฮอล์อะไรผสมอยู่ในล็อตนี้ไหมอย่างไร เขาบอกว่าเคยขายแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ต้องหาไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมายืนยันว่าเป็นชนิดกินได้คือเอทิลแอลกอฮอล์หรือเอทานอลสั่งซื้อมาตั้งแต่ปี หกสาม เอามาสู้โควิด สิบเก้า แล้วตอนนี้มันก็เหลือแอลกอฮอล์อยู่เนี่ยเหลืออยู่ในโกดังทางสองพี่น้องนี้ก็เลยมาติดต่อขอซื้อไปเลยทั้งล็อตสามร้อยหกสิบลิตรสิบแปดแกลลอน อ่ะปรากฏต่อมาตำรวจ ก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไป
อืม
เพื่อที่จะเข้าไปเก็บตัวอย่างสารเคมีทั้งหมดในร้านรวมถึงแกลลอนบรรจุต่างๆเอาไปตรวจพิสูจน์ว่ามันจะมีปนเปื้อนไอตัวเมทานอลหรือเมทิลแอลกอฮอล์หรือเปล่า
อ่า อ่า ขณะที่อีฟเจ้าของร้านพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจค่ะเพื่อที่จะชี้แจงยืนยันต่างๆนะคะว่า
รู้เห็นไอ้ตรงส่วนนี้เลย แล้วก็เราก็ขายสินค้านี้มาตั้งนานหลายปีแล้วค่ะก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะจนมาเจอสองคนพี่น้องเนี่ยค่ะที่มาซื้อ
ไม่ได้มีการทำลายของกลางเพราะว่าไม่ได้ขายแอลกอฮอล์ให้กับสองพี่น้องไปทั้งหมดและทางร้านก็ไม่ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาไปสั่งซื้อน่ะ
ตัวแอลกอฮอล์ของเรา
เขาเอาไปทำอะไรกัน
แล้วก็ไม่ทราบ
ไม่บอกเขาไม่
แน่
จะเอามา
ได้บอกก็เขามาซื้อก็ไม่เห็นต้องถามว่าเอาไปทำอะไรไปทำเหล้าขาวเหรออย่างเงี้ย
ใช่เขาไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรไง
ตามซุ้มยาดองให้ชาวบ้านได้กินจนเกิดมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากอันนี้ก็
หลักฐานทางคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยตัวเองก็มีการมอบให้กับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
ต้องขอโทษด้วย เราไม่มีส่วนรู้เห็นไอ้ตรงส่วนนี้เลยแล้วก็เราก็ขายสินค้านี้มาตั้งนานหลายปีแล้วค่ะก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะจนมาเจอสองคนพี่น้องเนี่ยค่ะที่มาซื้อ ตัวแอลกอฮอล์ของเราแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าเขาจะเอามาผสมยาดองเพื่อเอาไปขายแล้วก็จำหน่ายตามซุ้มยาดองให้ชาวบ้านได้กินจนเกิดมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะขอออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจด้วยค่ะ
ก็เห็นว่าแบบไอ้พวกแกลงแกลลอนอะไรบรรจุอ่ะเขาแบบกรีดทิ้งอะไรไปหมดแล้วไม่เหลือหลักฐานอะไรแล้วเดี๋ยวบ่ายสองโมงวันนี้ทางทีมแพทย์ที่เฝ้าระวังคลัสเตอร์ยาดองมรณะนี่เดี๋ยวจะแถลงปิดศูนย์สรุปข้อมูลผู้ป่วยเอาล่าสุดแบบนี้สรุปเสียชีวิตเป็นแปดถูกไหม
ค่ะ
รายล่าสุดเป็นคนที่อาการป่วยหนักตั้งแต่มา admit อยู่แล้ว ก็สะสมของคลัสเตอร์นี้มีสี่สิบสี่คนรักษาหายสามสิบคน ยังเหลือที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลหกคนตายไปแปดคนนี่สิริรวมสี่สิบสี่คนนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ